สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการซอฟต์แวร์ฟรีและโอเพนซอร์สการใช้เครื่องมือและผลิตสื่อวีดิทัศน์ คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ เวลาที่เราต้องการถ่ายทอดหรือว่าสื่อสารข้อมูลไปถึงคนอื่น แต่ติดอุปสรรคเรื่องของภาษาทำให้ความเข้าใจนั้นอาจเกิดความคลาดเคลื่อน หรือบางทีเราก็ไม่สามารถอธิบายใจความทั้งหมดที่เราต้องการสื่อสารได้ โดยปกติแล้วปัญหาเรื่องการสื่อสาร ถือได้ว่าเป็นปัญหาที่สำคัญมากสำหรับการทำงาน ไม่ว่าจะอยู่ในธุรกิจหรือการทำงานรูปแบบไหนก็ตาม แต่ก็ต้องขอบคุณความฉลาดของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับ ที่ทุกวันนี้มีให้ใช้งานอย่างแพร่หลาย และกลายมาเป็นอีกหนึ่งผู้ช่วยในการทำความเข้าใจเรื่องยากๆให้ง่ายขึ้น และซอฟต์แวร์ที่จะนำมาทำความรู้จักกันในวันนี้ เป็นหนึ่งในชุดซอฟต์แวร์เสรี ที่มีข้อดีนอกจากจะไม่เสียค่าลิขสิทธิ์แล้ว ยังสามารถทำงานได้ไม่แพ้โปรแกรมเสียเงินทั่วๆไป เริ่มกันที่โปรแกรมแรกกันเลยครับ เป็นโปรแกรมที่เราสามารถจับภาพหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหว แล้วกดเซฟเป็นไฟล์เพื่อนำไปใช้งานต่อได้